ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ ใครเห็น2ตัวนี้ยืนอยู่ข้างกันก็ไม่ต้องสืบแล้วกันครับ เพราะว่าคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปในการ VS ครับผมว่า2ตัวนี้ครับมีความแตกต่างกันยังไงจะเอาแบบ รายละเอียดเอาแบบลึกๆกันเลยนะกันนะครับผม โอเค แต่ว่าก่อนจะไปรับชมนะครับก็ไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปมารีวิวกันต่อไปครับผมโอเค มา เราไป บรรยาย กันเลยครับผมโอเคมาเริ่มกันที่ ข้อแรกก่อนเลยนะครับ สังเกตไหมครับลองสังเกตดีๆนะครับ รู้สึกกันไหมครับว่าตัวแดงนะครับ จะมีความสูง ที่มากกว่า ตัวสีดำ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมมันถึง <laughs> มีความสูง แตกต่างกัน เกือบประมาณเกือบ1นิ้วครับ จะถามว่ามันยืนหรือเปล่าเนี่ยผมจะทำเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันยืนเหมือนกันครับ เนี่ยเห็นไหมครับผมขาก็ ติดพื้นเหมือนกันครับแต่ว่าผมทำแบบ เหมือนเท่ๆผมห่อไว้ครับ ส่วนถัดมา พูดถึงข้อแตกต่าง ที่เห็นได้ชัดคือเท่าที่ดูน่าจะเป็นขนาดลำตัวที่ตัวสีแดงเนี่ยจะดูสูงกว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า <laughs> ทำไมมันถึงสูงกว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่าแต่ว่ามันสูงกว่าไปนิด หนึ่งครับผม แล้วก็มันดูตัวใหญ่กว่าด้วยครับ 2สิ่งที่แตกต่างข้อที่2อย่าง เรียกว่าชัดเจนแล้วกันคือผ้าคลุมครับ ตัวแดง กับดำมีผ้าคลุมหลังเหมือนกันแต่ว่าตัวดำเนี่ยเพิ่มมาคือ ผ้าคลุมบริเวณ ส่วนของนี่ครับเลยเห็นไหมครับชี้ให้ดู เอา นี่ก็เป็นขวานของตัวแดงครับเนี่ยสังเกตไหมครับ ตัวนี้ผ้าคลุมตัวนี้ซึ่ง ตัวแดงจะไม่มีนะครับ แล้วก็เรื่อง ที่เขาบอกว่าแก้จุดตรงบริเวณคอ สรุปแล้ว ไม่ได้แก้นะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมไม่มีความแตกต่าง อะไรกันเลยครับผมคือเหมือนเดิมเป๊ะคอไม่ดีก็คอไม่ดีเหมือนเดิมครับที่บอกบริษัทบอกว่าแก้ สรุปแล้วไม่ได้แก้นะครับผม เรื่องถัดมา ตรงไหนดีตรงไหนดี ข้อแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้ก็น่าจะไม่มีนะครับแต่ว่าข้อเสียที่มีเหมือนกันก็ ที่ไม่แก้ไขเลยก็บริเวณมือครับผม หลุดง่ายครับ เนี่ยเห็นไหมบริเวณมือเนี่ยที่แถมมาให้นะครับเนี่ย ซึ่งมันหลุดง่ายมากๆเลยนะครับก็ อยากให้แนะนำนะครับให้เป็นใช้มือของ ตัว ถ้าเอามือของแบบ MG ครับผม Master Grade ของกันดั้มเนี่ย มาใส่เนี่ยผมว่าจะ work กว่านี้นะเพราะว่าแต่ละนิ้วเนี่ยจะขยับได้ ผมไม่รู้ว่าจะเพิ่มต้นทุนหรือเปล่าแต่ว่า ขนาดทำตัวขนาดเนี้ยยังทำราคาถูกได้เลยครับแค่เพิ่มมือมาแค่1คู่เท่านั้นเนี่ยผมว่าอาจ มันก็ไม่น่าจะแพงอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของอาวุธก็เหมือนกันครับนี่มีเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ใส่มันดูแบบ อันหนึ่งถือขวานอันหนึ่งถือแบบมีดดีกว่ามันดูแบบสมดุลกันดีครับ แล้วก็ เรื่องจุดขยับ อันนี้ ผมจำไม่ได้ครับว่าไอตัวแดงเนี่ยจุดขยับมันหลวมหรือว่ามันขยับง่ายหรือเปล่าแต่ ตอนเนี้ยผมลองมาขยับดูเนี่ยตัวแดงครับผมขยับง่ายกว่าตัวดำนะครับไม่รู้ว่า เพราะพลาสติกที่ผ่านกาลเวลามาหรือ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูย้อนคลิปตัวเองอีกครับว่า มัน แตกต่างกันจริงหรือเปล่าหรือว่าเพราะกาลเวลาทำให้ ตัวพวกข้อต่อนะครับมันเสื่อมสภาพ แต่ว่าตัวดำเนี่ยณตอนนี้นะครับผมลองมาจับดูละตัวดำกับแดงเนี่ยตัวดำจะมีข้อต่อที่แน่นกว่า แล้วก็ มีอะไรครับเนี่ยก็ อย่างอื่นก็คงจะไม่มีแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ อ๋อเรื่องผ้าคลุมครับผม ตอนแรกเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าตัวแดงเนี่ย จะเป็นผ้าคลุมแบบ ด้านหลังจะเป็นสีดำสีแดงหรือเปล่าผมก็เพิ่งมาดูเนี่ยสรุปแล้วคือแดงล้วนนะครับส่วนผ้าคลุมสีดำเนี่ย เห็นไหมครับ ด้านในจะเป็นสีดำนะครับผมแต่ว่าด้านนอกเนี่ย ก็เป็นสีแดงครับเห็นไหมครับนี่สีแดง โอเค โดยรวมแล้วก็ ถือว่า ผมมองว่าคุ้มนะครับคุ้มในเรื่องของราคาซึ่งราคาดีครับผม 1,300 1,200 กับได้ตัวงานที่มีคุณภาพแล้วก็มี ความใหญ่โตอลังการขนาดเนี้ยถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้นะครับว่าอนาคตเนี่ยเขาจะย้อมแมว <laughs> ทำสีอื่นอีกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องคอยดูกันนะครับ ผมว่าถ้ามีสี เท่าที่ดูเนี่ย ถ้าสีหลักๆแล้วมันมีดำมีแดง ผมว่า ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยตัวละครเนี่ยเขาจะทำเป็นสี สีเหลือง สีฟ้าหรือว่าน้ำเงิน แล้วก็ แต่สีทองเนี่ยสีทองเนี่ยผมลุ้นนะ ถ้าอนาคตทำสีทองผมซื้อนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้ามาทำสีทองจริง ราคาจะ แพงขึ้นไปกว่านี้หรือเปล่า ถ้าแพงกว่านี้ไปสัก100หรือว่า200ก็ยอมได้นะครับ ผมว่าสีทองตัวนี้อาจจะแจ่ม เรามายืนกัน 3 ตัวก็ น่าจะสวยครับ แล้วก็ที่ผมได้แนะนำไปตอนคลิปตอนประกอบตัวดำประกอบช่วงสุดท้ายที่ผมรีวิวไปนะครับ ผมได้พูดว่า ตัวเนี้ยควรเก็บหรือเปล่า ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าใครที่มีตัวแดงอยู่แล้ว แล้วงบ ไม่พอ ผมมองว่า ก็ไม่ต้องซื้อตัวดำก็ได้ครับ มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ใครเป็นพวกนักสะสม แล้วก็มีเงินมีงบพอที่จัดอีกตัวหนึ่งก็ จัดเลยครับผม เพราะว่ามันลองเอามายืนข้างกันเนี่ย มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันดูแบบหยินกับยางนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรครับ ใคร มีคำถามหรือมีอะไรก็มา คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ ขอฝากไว้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเราผม KhnMeuxng TOY หลังจากผมปล่อย คลิปนี้ไปหรือ ไม่แน่ครับ อาจจะมีคลิป ก่อนจะปล่อยคลิปตัวนี้ไป คือผม ได้ งานมาอีกครับผม 2 ตัว ผมจะใบ้แล้วกันครับ ตัวหนึ่งเป็นงาน เป็นผู้หญิงครับผม อีกตัวหนึ่งเนี่ย เป็นงานที่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของบริษัทแล้วครับ ผมใบ้ให้แล้วกันนะครับ เป็นตัวที่มีปีกครับผม เป็นสายกันดั้มครับผม ก็จะบอกใบ้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้รอติดตามชมกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะก่อนคลิปนี้ที่ผมจะลงหรือว่า จะเป็นหลังคลิปนี้ มาคอยติดตามชมกันครับผม โอเค ก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมไปแล้วครับผม บ๊ายบายเจอกันครับ สวัสดีครับ